สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมา Review กับ Tablet ที่มีราคาถูกกว่า Tab S9 FE นะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ Samsung Galaxy Tab A9 Plus คุณสมบัติเรียกได้ว่าใกล้เคียงกันมาก ๆ เลย แต่มันจะมีเรื่องความแตกต่างอยู่ประมาณนึง มันแตกต่างกันตรงไหน ราคาเป็นอย่างไร พร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาเริ่มกับรูปร่างหน้าตากันก่อนนะครับ เราไม่มี unpack ให้สำหรับ Samsung นะครับ เพราะว่า Samsung ก็จะไม่ได้ส่งกล่องมา มันจะไม่เหมือนกับตัว Tab S9 FE ธรรมดาที่เราได้ไปซื้อเครื่องมานะครับ ตัวนี้มันจะมีขนาดหน้าจอที่ 11 นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 1,200 คูณ 1,920 1,200 คูณ 1,920 คือแนวตั้งนะครับ ส่วนนี้เป็นแนวนอนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ก็เรียกว่าหน้าจอนั้นเป็นแบบ TFT นะครับ แต่ Samsung ก็จะเรียกว่า PLS LCD refresh rate ที่ 90 นะครับ ซึ่ง refresh rate นั้นนะจะเรียกได้ว่าใกล้เคียงกันกับตัวของ S9 FE แต่ว่าที่จริง S9 FE นั้น refresh rate เยอะกว่านั้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น Tablet ไม่กี่รุ่นนะครับ ที่มีด้านข้างก็จะมีลำโพงทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เป็นลำโพงตัวเล็กนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า จากที่ทดลองนะครับ ก็พบว่าเสียงนั้นก็ให้มีประสิทธิภาพดีนะครับ เนี่ยข้างนี้มี 2 ตัว แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีอีก 2 ตัวเช่นเดียวกันนะครับ เป็นแบบนี้แล้วก็มีนี่เป็น USB Type C นะครับ แล้วก็ไมโครโฟนอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ที่จริงไมโครโฟนนั้นมีตำแหน่ง 2 จุดนะครับ แล้วก็ทางด้านตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องเสียบหูฟัง นี่เป็นอีก Tablet รุ่นหนึ่งนะครับ ที่ให้ช่องเสียบหูฟังมาแต่ ผมว่าตำแหน่งมันพิสดารไปนิดนึงอะ ถ้ามันขยับมาอยู่ประมาณสักช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยจะดี ตัวของด้านบนก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงในเรื่องของตัวรูปร่างที่เป็นวัสดุนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของดีไซน์ทั้งหมดก่อนนิดนึง จะมีปุ่มนะครับ ตรงนี้ที่นิ้วชี้ผมชี้อยู่ตรงนี้จะมีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงมาให้ แล้วก็ปุ่ม power นะครับ ซึ่งสามารถที่จะ capture โดยการกดปุ่มลดเสียงนะครับอันนี้ลดเสียงกับปุ่ม power พร้อมกัน หรือว่าจะใช้เวลาปัดแบบนี้ฟึดก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ที่สำคัญ ด้านล่าง ตัวนี้นะครับในสเปคต่างประเทศเนี่ยจะมีอุปกรณ์เสริมก็คือพวกคีย์บอร์ดเนี่ยสามารถเสียบได้ หลายคนก็คงสงสัยว่าแล้วเอาคีย์บอร์ดของตัวแท็บ S9 และ S9 FE มาเสียบได้ไหม ลองแล้วนะครับ ไม่ได้นะครับ ด้านหลัง ก็จะเป็นวัสดุที่มีความเย็น ตอนนี้คือห้องเราเย็นนะครับ เป็น วัสดุอลูมิเนียมนะครับ Tablet เนี่ยเขาใช้อลูมิเนียมกันเขาไม่ได้ใช้พลาสติกโพลีคาร์บอเนตหรอกอ่ะ เนี่ยก็แข็งแรงดีแต่ว่ามันมี 2 ส่วนนะครับ คือด้านบนตรงนี้เนี่ยจะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็จะมีกล้องมาให้ ตัวนี้จะเหมือนแท็บ S9 FE เรื่องหนึ่งคือจะไม่มี LED flash มาให้นะครับ โลโก้ Samsung อยู่ตรงนี้ไม่รองรับปากกา S Pen ครับ แต่ว่าที่จริงอ่ะมันมีสิ่งที่ดีกว่านั้นอยู่ว่าทำไมถึงไม่รองรับแท็บ S Pen แต่ทำไมมันสามารถที่จะใช้งานบางฟังก์ชันที่ดีกว่าได้ หลายคนก็คงสงสัยว่าพี่แนะนำมาขนาดนี้ แล้วไอ้ช่องใส่ซิมมันอยู่ตรงไหน หลายคนก็คงสงสัยใช่ไหมครับ ว่าช่องใส่ซิมอยู่ที่ไหนคำตอบนะครับ มันอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ผมแนะนำข้างล่างไปที่มีเสียบคีย์บอร์ด คุณเห็นช่องนี้ไหมครับ คือถ้าเป็นรุ่น 5G นะครับ ก็จะสามารถที่จะนี่คือเอาตัวเข็มจิ้มฐานใส่ซิมจิ้มนะครับ แบบนี้ แล้วก็ ดึงออกได้เลย จะมีช่องนะครับเป็นตัวของ micro SD micro SD ก่อนนะครับ แล้วเป็นช่องใส่ซิมแบบนี้ ตัวนี้นั้นจะ เป็น single SIM นะครับ ไม่ได้เป็น dual SIM ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากรู้ว่า เอ้ย ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาแล้วก็วัสดุนั้นเป็นยังไง ผมก็พูดเลยครับว่าน้ำหนักของมันนั้นค่อนข้างที่จะเบา แล้วก็พกพาง่ายอยู่ เพราะว่าขนาดของหน้าจอนั้นไม่ได้ใหญ่เกินไป และที่สำคัญครับ ในส่วนของวัสดุนั้นค่อนข้างที่จะทนทานพอสมควร เพียงแต่ถ้าเทียบกับรุ่นพี่อย่างตัวแท็บ S9 FE ก็ได้ มันจะไม่ได้มีความพรีเมียมกว่าเท่านั้นเองครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะรองรับกับการเสียบปากกา S Pen นั่นเอง สำหรับในเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Android 13 นะครับ และ One UI เวอร์ชัน5 ถามว่าได้อัปเกรดไหม ได้ครับตัวนี้แต่ว่ามันอาจจะต้องรอสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของระบบปฏิบัติการตัวนี้ จุดเด่นของมันนะครับ นอกจากในเรื่องของการใช้งานในรูปแบบแบบนี้ นี่เปิดปุ๊บนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกแอปหนึ่งอย่างเช่น YouTube นะครับ แบบนี้ก็สามารถที่จะสวิตช์หน้าจอได้ และที่สำคัญครับ นี่มันก็ยังมีคุณสมบัติแบบไม่แพ้รุ่นพี่ก็คือการที่สามารถลากแอปที่ 3 ได้ และถ้าสมมติว่าเป็นแอปอื่นเนี่ย เราก็สามารถที่จะลากตรงกลางเนี่ยมาเปิด เปิดอีกได้ไหม เปิดอีกได้นะครับ ก็คือซ้อนซ้อนกันไปเรื่อยๆตามจนกว่าจะพอใจแต่ได้สุดๆประมาณตัวที่เป็น pop-up นะครับ จะได้แค่ 3 แอป แต่ที่เหลือนะครับก็จะได้ 3 แอปเหมือนกัน แต่ว่าจะต้องเป็นแอปพลิเคชันที่รองรับนะครับ นี่ก็สามารถที่จะทำได้ทั้งหมดแบบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าคุณสมบัติของ Tablet ตัวที่เป็น รุ่นใกล้เคียงกับตัวแท็บ S9 FE หรือ S9 ธรรมดานั้น ก็ไม่ได้ทิ้งแต่อย่างใด ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะให้ของเล่นมาค่อนข้างครบ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของแอปเสริมที่ติดตั้งมาให้ก็ใช้คำว่าพอดีต่อการใช้งาน มีเครื่องอัดเสียงด้วย แล้วก็มีเครื่องคิดเลขขนาดยักษ์เลยนะครับ แต่สิ่งที่มันโดดเด่นนะครับ นอกจาก 1 ตัวนี้นี่สามารถที่จะลากได้ทั้งสองฝั่ง ปัดลงมาอีกนิดนึง ยังไม่เจออะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวคุณสมบัติที่มันจะโดดเด่นนะฮะนั่นคุณตัวนี้นี่คุณเห็นคำว่านี้ไหมครับ Samsung Dex นี่มันคือ Tablet รุ่นที่มีราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ เอารุ่น Wi-Fi นะ คือ Wi-Fi เนี่ยไม่ถึงหมื่นอยู่แล้ว ที่รองรับ Samsung Dex Samsung Dex ดียังไง นี่ครับ จะทำให้ดู คือ Samsung Dex เนี่ยจะใช้คำว่ามันคือแบบ PC on ground กับตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะทำได้หลากหลาย จะย่อหน้าต่างนะครับ ลากไป จะเปิด Word ใหม่อีกอันนึง จะเปิดตัวของโปรแกรมตัดต่อโปรแกรมอะไรต่างๆ มากมาย everything Jingle Bell เพิ่มได้หมดเลย แต่ว่าอย่าลืมข้อจำกัดของมันนะครับ ว่าแรมมันมีแค่เท่าไหร่ เพราะว่าไม่งั้นคือเครื่องจะช้าทำงานได้อืดแน่ๆนะครับ ก็มีมาให้ก็ถือว่าดีแล้ว แต่ถามว่า DeX นั้นนะเชื่อมต่อออกหน้าจออื่นๆได้ไหมคำตอบคือไม่ครับ DeX จะเป็นเวอร์ชันเดียวกับ Tab S9 FE และ FE Plus นั่นก็คือใช้กับเครื่องมันได้เท่านั้น ไม่สามารถที่จะออกได้นะครับ มันก็จะเป็นข้อจำกัดอยู่ประมาณแบบนี้ ดังนั้นเนี่ย การให้ DeX มาก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มแล้วสำหรับ Tablet ตัวนี้ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าอนาคตมีตัวของคีย์บอร์ดออกมาให้เนี่ย ผมว่ายิ่งคุ้ม แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับ คุณต่อเชื่อมกับคีย์บอร์ดบลูทูธทั่วไป ที่สามารถรองรับกับการทำงานของตัวSamsung Keyboard ตัวนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้อง install อะไรเพิ่มแต่อย่างใดก็ถือว่าสะดวกและก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายมากๆ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของตัว setting เนี่ยมันก็จะมีการแบ่งในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ก็คือสามารถที่จะดูเรื่องของโหมดและ routine ตัวโหมดและ routine เราสามารถเชื่อมต่อกับตัวของ Samsung Account ได้ หรือว่าจะตั้ง Stand Alone แยกออกไปก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวของปุ่มแล้วก็การทำงานต่างๆของหน้าจอนี้ก็ถือว่าค่อนข้างทำงานได้รวดเร็ว และก็ที่สำคัญครับ ก็จะมีการตั้งตัวของนี่ครับที่เป็น Lab สามารถเปิด Multi Window ได้หมดทุกอันเลยทีเดียว ที่สำคัญ ตัวนี้ยังมีตัวของการบันทึกหน้าจอ และก็สามารถที่จะบันทึกเป็นภาพได้ด้วยครับ โดดเด่นมาก มือถือบางตัวยังไม่ให้เลยซีรีส์ A เนี่ยไม่รู้ทำไม และที่สำคัญครับ แน่นอนว่ามันก็สามารถที่จะเช็คอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆได้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับ มันก็ยังคงจะหมุนไปแค่นี้และจบแค่นี้จริงๆ ก็เรียกได้ว่า คุ้มแล้วนะครับสำหรับฟังก์ชันต่างๆที่เขาให้มานะครับ และก็ยังสามารถไปต่อได้อีกมากมาย นอกจากนี้ยังสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ด้วยครับ Quick Share การสวิตช์นะครับ ระหว่างหูฟังกับมือถือ ระหว่างมือถือหูฟัง Tablet อะไรเงี้ยสามารถสวิตช์ได้ สามารถรับสายกับอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมได้ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเรื่องถังเชื่อมต่อกับ Android Auto ได้ด้วย แต่ถ้าใครที่โทรเข้ามานะครับ ก็สามารถที่จะรับสายหรือโทรออกได้ แต่ว่าการโทรออกนั้น ถ้าไม่ได้เสียบหูฟังนะครับ ออกลำโพงใหญ่หมดเลย ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับตัวนี้ ก็เรียกว่า Tablet เนี่ยถือว่าค่อนข้างครบและคุ้มค่ามากๆอยู่แล้วครับ ก็ เป็นฟีเจอร์ที่ในราคาเนี้ยผมว่ามันก็คือตัวหนึ่งที่เรียกว่าคุ้มค่าที่สุดในตลาดอยู่ครับ สำหรับในเรื่องของกล้องนะครับ ตอนนี้เราหันมาทางด้านหน้าก่อน เพราะว่าเราจะแนะนำทางกล้องหน้าก่อนนะครับ โดยกล้องนั้นก็คุณจะเห็นจากตารางด้านข้างอยู่แล้วว่าเป็นสเปคยังไงนะครับ แต่ว่าผมอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง โดยกล้องหน้าจะมีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลรองรับการถ่ายนะครับวิดีโออยู่ที่ Full HD 30 frame rate กล้องค่อนข้างกว้างครับ และด้านหลังของตัวนี้นะครับ ก็จะมีกล้องความละเอียด 8 ล้านพิกเซลรองรับระบบ auto focus แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ Full HD 30 frame rate เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นในเรื่องของฟีเจอร์กล้องนะครับ ก็จะมีโหมดละลายหลังมาให้ มีโหมด photo ปกติ ซึ่งรองรับในการซูมสูงสุดอยู่ที่ 10 เท่าแบบนี้นะครับ เป็นดิจิตอล แล้วก็ในเรื่องของวิดีโอนะครับ ก็สามารถที่จะซูมได้เหมือนกันอย่างนี้ แล้วก็สำคัญนะครับยังมีโหมดอื่นๆที่สามารถใช้งานได้ เช่น การถ่ายอาหารพาโนรามาโหมด Pro แล้วก็รวมถึงตัวโหมด Night แล้วก็ยังมี Hyperlapse มาให้ด้วยนะครับ ส่วน Deco Pix ก็จะเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ ดาวน์โหลดได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ครับ นี่เป็นการใส่สติกเกอร์เฉยๆ ไม่มีอะไรครับ ก็ลูกเล่นก็จะประมาณนี้สำหรับ Tablet นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ตั้งแต่ระยะ1นะครับจนถึงระยะสูงสุดนะครับ คือระยะ 10นั่นเอง10นั้นก็ทำให้ตัวของ ป้ายนะครับ ก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ อาจจะไม่ชัดมากแต่ก็ยังอยู่ได้ครับ Galaxy Tab A9 Plus นะครับ ก็ในสภาพที่เรียกว่าแสงเยอะแบบนี้นะครับ แล้วก็อยู่ในที่ร่มเนี่ยก็จะเห็นหน้าผมชัด แต่ว่าถ้าเป็นสีขาวๆอย่างตรงข้างหลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่ผมชี้เนี่ย มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันจะกลายเป็นแสงเฟรมเพราะว่าแสงมันเยอะเกินไปนั่นเองครับ การถ่ายด้วยกล้องหน้าของ Samsung Galaxy Tab A9 Plus นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้วิดีโอเป็นแบบ Full HD ก็เรียกว่าถ้ากลางคืนถ้ามีไฟช่วยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มันก็จะมีเรื่องของไฟที่ ทำให้เรามองเห็นแต่ว่าปัญหาคือมันรู้สึกว่าจะเฟรด้านหลังครับ
สำหรับในเรื่องของสเปคนะครับ ก็จะมาพร้อมกับขุมพลัง Qualcomm Snapdragon 695 แล้วก็การ์ดจอเป็น Adreno 610 มาพร้อมกับในเวอร์ชันจริงนะครับ แรมเป็น8 กิกแล้วก็ทำแรม Plus ได้ มีความจำภายใน 128 กิก สามารถเพิ่มได้ด้วย Micro SD card การเชื่อมต่อรองรับ 5G Wi-Fi 5 หรือ Wi-Fi AC Bluetooth เวอร์ชัน5.1 GPS AGPS แล้วก็รองรับ USB-C แล้วก็ช่องเสียบหูฟังสำหรับรุ่น 5G นะครับ ก็จะรองรับ AGPS นะครับ แบตเตอรี่มีขนาดอยู่ที่ 7,040 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ 15 วัตต์แบบสายครับ
ประสิทธิภาพของ Samsung Galaxy Tab A9 Plus นะครับ ก็เริ่มต้นจาก AnTuTu นะครับทำได้ที่ 49,755 คะแนน ถือว่าค่อนข้างดี ต่อมานะครับเป็น Geekbench ตัว Geekbench นะครับ เรา test มารอบแรกนะครับ ผลที่ได้นะครับ นี่ Single Core 899 แล้วก็ Multi Core ทำได้ที่ 1,887 คะแนน ส่วนตัว 3DMark จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ 3DMark นั้นจะต้องผลักเป็นแนวนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น คะแนนถือว่าใช้ได้ ก็ถือว่าเกินคาดอยู่นะครับสำหรับ CPU ในตัวนี้ของ Samsung Galaxy Tab A9 Plus ที่เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องอื่นๆกันต่อโดยเฉพาะฟีเจอร์การเล่นเกมครับ สำหรับฟีเจอร์ในการเล่นเกมนะครับ ก็จะมี Gaming Hub นะครับ เราสามารถที่จะทำอะไรบ้าง 1 นะครับ ก็มีการเชื่อมต่อนะครับกับตัวของอินเทอร์เน็ตเล่นได้นะครับ แล้วก็ดูว่าสถิติเป็นยังไง สถิติของเพื่อนเราเป็นยังไง Instant Play เกมที่เล่นแบบฉุกเฉิน อยากเล่นเกมไหนสามารถเล่นได้เลยนะครับเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นได้ทั้งหมดแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโหมด More ซึ่งสามารถที่จะดูเกี่ยวกับเรื่องของ ranking นะครับ ก็คืออันดับมีการแจ้งเตือนแล้วก็ setting ต่างๆของตัวเกมได้เช่นเดียวกันครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกับเกมนะครับ ตัวของ Asphalt 9 Legend กับเกม Genshin Impact แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะว่าเกม Genshin Impact เราไม่ได้ปรับสุดเหมือนกับมือถือเรือธงที่ผ่านมา คือถามว่าทำไมไม่ปรับคำตอบคือเราเข้าใจอยู่แล้วว่า nature ของมันนั้นเป็นยังไงก็อาจจะอืดนะครับ ทีนี้เราจะเข้าเกมไปเลยนะครับ กับเกมนี้นะครับ พอเข้าเกมเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะมาหากันว่าตัวของ เกมตัว launcher อะไรต่างๆเนี่ยมีมาให้ไหมคำตอบคือไม่ได้มีมาให้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เลยจะ เวลาจะอ่านหน้าจอ คือเราจะต้องมีการสไลด์ แล้วก็ลงมา แล้วก็กดตรง ที่คำว่า Screen Recorder เท่านั้นถึงจะอัดได้นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมกับเกมนี้กันครับว่าภาพที่ออกมานั้นจะเป็นอย่างไร สำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ เราจะเล่น 2 เกมนั่นก็คือ Asphalt 9 Legend นะครับ แล้วก็เกม Genshin Impact นะครับ ก็ตอนนี้เรามาเริ่มกับตัวนี้นะครับ ภาพออกมานะครับลำโพงทั้ง 4 ตัวนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวบังแต่อย่างใด gesture การทำงานนั้นนี่ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะทำงานได้ดีนะ แต่ว่านี่ผมพยายามแบบโยกไม่เยอะเพื่อให้คุณได้รับชมแบบเต็มที่ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับของตัว Tab A9 Plus นะครับ ก็คือภาพค่อนข้างจะลื่นไหลดีนะครับ โดยเฉพาะเกมที่ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นเกม Racing หรือเกมแข่งรถอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะมีภาพนะครับที่ค่อนข้างสวยงามอยู่ ดังนั้นเนี่ยใครที่ อยากได้ Tablet รุ่นนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า Tablet ตัวนี้ CPU อาจจะไม่ได้แรงและสดใหม่มากนะ แต่คุณจะได้เรื่องของความจำที่เยอะครับ เพราะว่าคุณได้แค่เงิน10,000เดียวรองรับได้ทั้ง 5G ทั้งตัวของเทคโนโลยีแรม8 กิกนะครับ แล้วก็มีแรม Plus รวมไปถึงตัวของ ความจำภายใน 128 กิกด้วย ถือว่าเยอะอยู่นะสำหรับในตัว Tablet ตัวนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกม Genshin Impact กันดีกว่าครับแต่บอกไว้ก่อนนะเกม Genshin Impact อะครับ ถ้าเวลาติดตั้งแล้วอะ พื้นที่จะหายไปค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นสายเล่นเกมเนี่ยอาจจะต้องเผื่อไว้นิดนึงนะครับ โอเค พร้อมแล้วไปเริ่มกับเกม Genshin Impact กันครับ
Let's roll!
Attaboy! Oni coming through!
สำหรับในเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ก็รองรับมาแบบครบๆทั้งตัวของ Wi-Fi 5 แล้วก็ 5G Bluetooth GPS มาแบบครบๆนะครับ ถ้าอยากดูแบบละเอียดนั้นไปดูที่สเปคนะครับ ที่ผมได้ลงเสียงเอาไว้นะครับ ในส่วนนี้เราจะ test speed ให้คุณดูนะครับ เราจะ test 2รอบกับ Wi-Fi 5 โดยใช้อินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ และก็ 5G นะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร อันนี้ก็เป็นทดสอบครับตัวของ Wi-Fi 5 ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เรา test นะครับ คืออินเทอร์เน็ตนั้นอ่ะ1กิกะบิตนะครับ แต่ว่าความเร็วก็จะอยู่ประมาณช่วง 329 แล้วก็อัปโหลดนั้นอ่ะอาจจะอยู่ประมาณนี้ ก็คือยังไม่ได้สุดในขณะนั้น แต่ว่าในเรื่องของตัว 5G นะครับ เราก็ต้องปิดตัวนี้ก่อน พอปิดตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็กดแบบนี้นะครับเข้ามา อันนี้ ดู 5G ขึ้นอยู่กับเครือข่ายแล้วก็พื้นที่นะครับ อย่างของ dtac นั้นอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าพอใช้ละกันเนาะ แล้วก็ในอีกเครือข่ายหนึ่งก็คือตัวของฝั่งอัปโหลดนะครับ ขออภัยไม่ใช่เครือข่ายดิ ฝั่งอัปโหลดนั้นก็จะไปอยู่ประมาณนี้นะครับ ความเร็วขึ้นอยู่กับเครือข่ายเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยในพื้นที่บ้านผมเนี่ย dtac อาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้น ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าเป็นเครือข่ายอื่นก็จะเร็วกว่านี้ครับ แต่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วนะว่า จ่ายเงิน10,000ก็ได้ 5G นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก Tablet ตัวหนึ่งที่คุ้มค่าอยู่สำหรับคนที่อยากได้คุ้มจริงๆสำหรับ Tablet ครับ สำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ในตัว Samsung Galaxy Tab A9 Plus นะครับ ก็มีขนาดที่ใหญ่อยู่เหมือนกัน ดังนั้นในการใช้งานของเรานะครับ ก็จะมีการเล่นเกมบ้าง มีการใช้งานอะไรต่างๆบ้างนะครับ ก็ให้ได้ทั้งวัน ก็พบว่า เรามีการใช้งาน on screen นะครับ อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับตอน test มือถือนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใหญ่ ดังนั้นในการ test รอบแรกของเรานะครับ มันก็จะทำได้อยู่ที่ 2 ชั่วโมง 33 นาทีกับ on screen time และแบตเตอรี่เหลือ 60% นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราในเรื่องของการทำงานอะไรต่างๆที่เป็น multitasking แล้วก็การ test อะไรต่างๆ เดี๋ยวเราจะ test กันอีกครั้งหนึ่ง แต่ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การทำงานต่างๆของตัวเครื่องก่อนนะครับ ก็จะมีระบบ power saving ก็คือประหยัดพลังงาน แล้วก็จะมีลดการทำงานของพื้นหลังหรือว่า background usage limit นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ การทำงานต่างๆ เช่นเรื่องของระบบ adaptive battery จัดการพลังงานอัจฉริยะ การเลือกของระบบ charging นะครับ เป็นระบบ ชาร์จไฟแบบสายนะครับที่มีประสิทธิภาพสูง ในเรื่องของ PC Mark นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A9 Plus ก็ทำได้ที่ 10 ชั่วโมง 32 นาที ถือว่าเป็น Tablet อีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าแบตเตอรี่อึดนะครับ และบอกไว้ก่อนนะ รุ่นที่เราได้รับมาทดลองนั้นคือรุ่น 5G ใส่ซิมได้นะครับ
ส่วนการชาร์จไฟนะครับ เราทดลองกับตัวสายเอทฟาสกำลัง 100 วัตต์ แล้วก็อะแดปเตอร์ของ Ugreen กำลัง 100 วัตต์เช่นเดียวกัน ผลที่ได้ครับก็คือชาร์จตามเต็มสเปค กับกำลังสูงสุดของมันอยู่ที่ 15 วัตต์แบบนี้ครับ
จบไปทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของคุณสมบัติอะไรของตัวเครื่องทั้งหมดนะครับ ก็ต้องพูดเลยครับว่า Samsung Galaxy Tab A9 Plus นั้นก็ถือว่าเป็นน้องคนรองที่มีฟีเจอร์ค่อนข้างครบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการทำงานต่างๆ ที่เป็นแบบ Tablet และ Desk Mode รวมไปถึงเรื่องของประสิทธิภาพที่เรียกได้ว่าก็ไม่ได้คิ้วลิคิเลเทียบกับชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่ได้ และก็ที่สำคัญครับ ในรุ่นขายจริงนั้นนะก็จะมีรุ่นความจำนะครับอยู่ที่ 128 กิกและแรม 8 กิกสำหรับตัว Plus แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นก็คือตัว Tab A9 นั้นจะมีขนาดที่เล็กกว่า แล้วก็ความจำนั้นก็จะเริ่มต้นที่น้อยกว่าอยู่ที่แรม 4 กิกแล้วก็ความจำ 64 กิกราคาเริ่มต้นของตระกูลนี้อยู่ที่ 6,990 บาท แต่ว่ารุ่นที่เราได้รับมา Review เป็นรุ่น 5G ตัวท็อปสุดนะครับอยู่ที่ 1990 บาท ก็ถือว่าราคาค่อนข้าง make sense อยู่สำหรับคนที่ต้องการ Tablet ที่ใช้งานทั่วไปเล่นเกมได้นิดหน่อย แล้วก็เอาไว้สำหรับในการตรวจงานอะไรต่างๆ ถือว่าตอบโจทย์ครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามีอะไรที่มากกว่านั้น อาจจะต้องไปที่แท็บ S9 FE หรือ S9 Series ซึ่งจะสูงกว่านี้และราคาก็จะแพงกว่านี้ครับ ก็เก็บไว้พิจารณาประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวในนั้น รอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook.com/biggliveblock ครับ